ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอกแดกก็แม่ครัวบ้านนอกเนาะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกเปิดฉากมาก็จะเห็นนี่เนาะ หัวปลาค่อเนาะค่ะ ทั้งหัวทั้งโตมันนะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ พี่น้องเห็นบ่ แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดนี่ แกงวุ้นเส้นนะคะ แกงเส้นร่อนเนาะค่ะเนาะ ตำพริกก็ได้ค่ะพี่น้อง ที่จริงมีพริกแกงอยู่แล้วนะคะเนาะ ตำ ตำนะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ก็สิใส่บักพริกที่ตำแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกแกงนำนะพี่น้อง ใส่พริกแกงนำนะคะพี่น้อง ครัวบ้านๆ เฮาเนาะ นี่ครัวบ้านนอก นี่พริกแกงใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะ ใส่นี่ลงไป ไฟแห้งไปจังเลย นี่เนาะ นี่ค่ะวุ้นเส้น เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิใส่ปลาลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาค่อลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะพี่น้อง หยิบใส่เป็นโตนะคะ ปลากะปลานาเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ปลานาเฮา ใส่กะทิลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ปลาแดกยังใช่ไหม ตะเรง ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาแดกนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลจักหน่อยนะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ซึ่งไข่นะคะพี่น้อง เติมน้ำนะพี่น้องเนาะ เดือดแล้วนะคะพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้ว พวกเราก็สิใส่เส้นลงไปเลยค่ะ อ่ะ พี่น้อง ใส่เส้นลงไปเลย ปลานาเฮาเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้นี่ ปลาเอามาจากหลุมเนาะค่ะเนาะ ปลาเอามาจากหลุมเนาะพี่น้อง ใส่เส้นเนาะ บ่ได้ต้มโดนเด้อค่ะพี่น้องเนาะ บ่ต้มโดนก็สิใส่ใบแมงลักลงไป ผักอีตู่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ มานี่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ พ่อบ้านนอกก็จะปิดไฟนะคะ ปิดไฟ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิพาไปเบิ่งท่งนะคะพี่น้อง ท่งแบบ มาเที่ยวยโสเนาะค่ะเนาะ มาบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อยู่เฮือนเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮือนบ่เป็นเฮือนเจ้าของไหมคะ เฮือนอาค่ะ เพราะว่าบ้านแม่ครัวบ้านนอกอยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบมาลงมาเฮ็ดธุระเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดธุระก็เลยมา มาอยู่นี่แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะพี่น้อง พู้นเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เขากำลังเพิ่นหว่านเอาได้ทางนี้ค่ะเพิ่นบ่ได้ดำนะคะพู้น ไปพู้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปพู้นค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มีข้างหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องข้างหลังบ้าน คือมันบ่มีข้างหลังบ่มีข้างหน้าเนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมาปลูกอยู่ที่นาเพิ่นเนาะมันก็บ่ไกลจากบ้านในหมู่บ้านก็สิพู้นล่ะค่ะประมาณตรงพู้นในหมู่บ้านนะเข้าไปประมาณ กิโลหนึ่งค่ะจากนามาบ้านจากบ้านมานาเนาะค่ะเนาะในหมู่บ้านก็สิไปพู้นล่ะค่ะพี่น้อง พู้นเนาะค่ะเนาะบ่ไกลบ่ไกลใกล้ๆฝั่งอีกฝั่งทางหนึ่งก็สิทางหน้าบ้านอันนี้ทางหน้าบ้านก็สิเป็นถนนเนาะค่ะเนาะถนนกรุงเทพอุบลนะคะถนนแจ้งสนิทเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องถนน อันนั้นเนาะค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็บ่ค่อย ได้ถ่ายแบบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะบ่ได้ถ่ายแบบ อันนี้เพราะว่า โดนๆจั่งสิได้มาบ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้องพู้นเห็นบ่ ข้าวนี่อ้อมนาเลยล่ะค่ะถนนเนี่ยถนนกรุงเทพอุบลเนาะค่ะถนนแจ้งสนิทเนาะค่ะ พู้นแล้วมาจากกรุงเทพก็ดิ่งถึงอุบลกักเลยค่ะถนนเส้นนี้ บ่รู้ภาษาอันภาษา อันแม่อันเพิ่นเอิ้นอิหยังถนน110นั่น10นี่แต่แม่ครัวบ้านนอกก็จำติดใจแต่ว่าถนนแจ้งสนิทเนาะค่ะสมัยแต่ตะกี้เนาะ ถนนแจ้งสนิทก็แต่ว่าอัน จากกรุงเทพมาอุบลนี่ มาเส้นทางยโสนี่เนาะค่ะมาเส้นทางยโสบ่ได้ไปเส้นทาง อิหยังก่อเส้นทาง สุรินทร์ทางใดนี่เนาะแต่ว่าเส้นนี้สิมายโส ลงฮอดกรุงเทพกากไปพุ่นนะคะ แถวอิหยังมหาสารคอกสารคามไปทางพุ่นนั้นเนาะพี่น้องถนนเส้นนี้เนาะมีถนนเก่าเนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้องก็สิมาจบอยู่แค่นี้เนาะค่ะเนาะจบให้เบิ่งเนาะค่ะ เนาะสำหรับคลิปแกง ปลาค่อใส่อันวุ้นเส้นเนาะค่ะใส่เส้นร่อนทั้งบ้านข่อยเอิ้นแนวนั้นเนาะค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ